อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ ฝากติดตามที่ช่อง YouTube กฤษนันท์ เพ็งศุกด้วยนะครับ ผมขอฝากตัว บ่มีห้องอัดเพลงคือไผ เลยมาอัดแบบสดๆ ครับผม เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จากโนนกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านช่างนี้คงคอยหวัง เมื่อไหร่จะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำทรวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในทรวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไหร่จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา กลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง ขอฝากตัวอีกครั้ง <laughs> ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำทรวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในทรวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไหร่จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา กลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟนเพลง